เคยไหมคะ เวลาเราทำน้ำสลัด แล้วถึงจะเขย่าขวดแรงแค่ไหน สุดท้าย น้ำมันกับน้ำส้มสายชู ก็ต้องกลับมาแยกชั้นกันอยู่ดี หรือเวลาทำกับข้าว แล้วมือเลอะน้ำมัน ลองล้างน้ำเปล่าเท่าไหร่ ก็ยังรู้สึกมันไม่สะอาดสักที นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความบังเอิญ แต่มันคือเรื่องของเคมี ที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาไขความลับระดับโมเลกุลง่ายๆที่ไม่ว่า ใครก็เข้าใจได้ว่าทำไมสองสิ่งที่ดูธรรมดาอย่าง น้ำมันกับน้ำถึงได้เป็นคู่กัดที่ไม่ยอมรวมกันสักที และรู้ไว้ไม่โง่ ตอนนี้คุณอาจจะล้างจานสะอาดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย สวัสดีค่ะ พบกับช่อง รู้ไว้ไม่โง่ คำเตือน เนื้อหาและเสียงในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI เป็นหลัก ทางผู้จัดทำมุ่งหวังให้เป็นไปเพื่อความบันเทิง และเสริมความรู้แก่ผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เรามาเริ่มกันเลยกับตอนไขความลับ ทำไมน้ำมันกับน้ำถึงไม่มีวันเป็นเพื่อนกันได้ เรามาเริ่มกันที่หลักการง่ายๆ ในทางเคมีที่เรียกว่า Like dissolves like ค่ะ หรือแปลง่ายๆว่า สิ่งที่คล้ายกันจะละลายเข้ากันได้ดี เหมือนคนที่มีนิสัยคล้ายกันชอบอะไรเหมือนกัน ก็มักจะเป็นเพื่อนกันได้ง่ายๆ ใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูที่น้ำของเราก่อนน้ำเนี่ย เป็นโมเลกุลที่มีขั้วค่ะ คิดภาพเหมือนแม่เหล็กที่มีขั้วบวกกับขั้วลบชัดเจน น้ำเลยชอบที่จะจับกลุ่มกับโมเลกุลอื่นที่มีขั้วเหมือนกัน เช่น เกลือหรือน้ำตาล พวกนี้จะละลายในน้ำได้สบายๆ เหมือนเจอเพื่อนสนิทที่คอเดียวกัน โมเลกุลน้ำจะมีการเรียงตัวแบบพิเศษที่เรียกว่า พันธะไฮโดรเจน ทำให้พวกมันดึงดูดกันเองอย่างเหนียวแน่นสุดๆ ไปเลยค่ะ แต่พอมาถึงน้ำมัน เรื่องมันกลับกันเลยค่ะ โมเลกุลน้ำมันส่วนใหญ่เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่เราได้ยินบ่อยๆ อย่างเช่น น้ำมันพืชน้ำมันเบนซิน พวกมันไม่มีขั้วที่ชัดเจนค่ะ ลองนึกภาพเหมือนเป็นก้อนพลังงานที่ไม่สนใจจะสร้างสัมพันธ์กับใคร เป็นพวกโลกส่วนตัวสูง ไม่ได้มีขั้วบวกขั้วลบ ให้ใครมาจับต้องได้ง่ายๆเหมือนน้ำ ดังนั้นพอเอามาอยู่รวมกันโมเลกุลน้ำที่รัก พวกพ้องมากๆ ก็จะพยายามเกาะกลุ่มกันเองให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ผลักไสโมเลกุลน้ำมันที่ไม่มีขั้วไม่ยอมเข้ามามีส่วนร่วม ให้กระเด็นออกไปจากวง เหมือนกับคนสองกลุ่มที่มีความสนใจต่างกันสุดขั้ว พยายามแค่ไหนก็เข้ากันไม่ได้นั่นแหละค่ะ แต่แค่นั้นยังไม่พอค่ะ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้พวกเขามีขั้วไม่เหมือนกัน ทำไมน้ำถึงเป็นเจ้าสังคม แล้วน้ำมันถึงเป็นสายเดี่ยว เราไปเจาะลึกกันอีกนิดในเรื่อง โครงสร้างโมเลกุลค่ะ มาดูกันที่ตัวต้นเหตุเลยดีกว่า นั่นคือ อะตอม และอิเล็กตรอนค่ะ ในโมเลกุลน้ำ อะตอมออกซิเจน จะดึงดูดอิเล็กตรอนได้แรงกว่าอะตอมไฮโดรเจน ทำให้ด้านที่มีออกซิเจน มีประจุลบเล็กน้อย ส่วนด้านที่มีไฮโดรเจน มีประจุบวกเล็กน้อย เปรียบเทียบเหมือนเราเล่นชักเย่อค่ะ ออกซิเจนเป็นคนตัวใหญ่ ดึงเชือกไปทางตัวเองเยอะกว่า ทำให้คนตัวเล็กๆ อย่างไฮโดรเจน ต้องถูกดึงตามไปหน่อยๆ พอมีด้านที่ดึงไปข้างหนึ่งเยอะ อีกข้างหนึ่งน้อย มันก็เลยเกิดเป็นขั้วขึ้นมาเหมือนแม่เหล็ก ที่มีสองฝั่งนั่นแหละค่ะ ส่วนโมเลกุลน้ำมัน โดยเฉพาะพวกไขมัน และน้ำมันที่เราใช้ทำอาหารเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสายโซ่ยาวๆของอะตอมคาร์บอนกับไฮโดรเจนที่จับกันแน่นหนาค่ะ การกระจายตัวของอิเล็กตรอนในโมเลกุลพวกนี้จะค่อนข้างสม่ำเสมอ ไม่ได้มีฝั่งไหน ดึงดูดอิเล็กตรอนเป็นพิเศษ ไม่มีชักเย่อที่ชัดเจนทำให้มันไม่มีขั้วไฟฟ้าที่ถาวรครับ พอน้ำที่มีขั้วชัดเจน มาเจอน้ำมันที่ไม่มีขั้วน้ำ ก็จะรู้สึกว่าเธอไม่ใช่พวกเดียวกับฉัน และพยายามเกาะกลุ่มกับโมเลกุลน้ำด้วยกันเอง สร้างพันธะไฮโดรเจนที่แข็งแรงมากๆ ทำให้ไม่มีที่ว่าง ไม่มีแรงดึงดูดพอที่จะให้น้ำมันเข้ามาแทรกแซงได้เลยครับ แล้วยิ่งน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ มันก็เลยลอยอยู่บนผิวน้ำที่เราเห็นนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราอยากจะบังคับให้พวกเขามารวมกันได้ชั่วคราว หรือแม้กระทั่งถาวรล่ะ มันทำได้ไหม คำตอบคือทำได้ค่ะ แต่ต้องมีตัวช่วยพิเศษนะ ในเมื่อน้ำกับน้ำมันเข้ากันไม่ได้ด้วยตัวเอง เราก็ต้องหากาวมาเชื่อมพวกเขาสิคะ เคมีเรียกสิ่งนี้ว่า สารลดแรงตึงผิว surfactant หรือสาร emulsifier ค่ะ สาร emulsifier เนี่ย สุดยอดมากเลยนะ มันมีคุณสมบัติพิเศษคือ มีสองหน้าค่ะ ด้านหนึ่งชอบน้ำมีขั้ว อีกด้านหนึ่งไม่ชอบน้ำไม่มีขั้ว ลองนึกภาพเหมือนเป็นตัวกลางที่เข้าใจทั้งน้ำและน้ำมัน เป็นนักเจรจาที่พูดได้สองภาษา ตัวอย่างที่หนึ่งสบู่ล้างจาน นี่แหละค่ะ คือตัวช่วยสำคัญ เวลาเราล้างจาน มันสบู่ มีส่วนที่ชอบน้ำ และส่วนที่ชอบน้ำมัน พอเราเอาน้ำยาไปถู ส่วนที่ชอบน้ำมันก็จะเข้าไปจับกับคราบน้ำมัน ส่วนที่ชอบน้ำก็จะหันหน้าไปทางน้ำทำให้คราบน้ำมันแตกตัวเป็นเม็ด เล็กๆ กระจายอยู่ในน้ำ สุดท้ายก็ถูกชะล้างออกไปได้ง่ายๆไงคะ นี่คือสาเหตุว่าทำไมล้างจานด้วยน้ำเปล่าไม่เคยสะอาด แต่พอมีสบู่จานกลับเอี่ยมอ่อง ตัวอย่างที่ 2 มายองเนส รู้ไหมว่ามายองเนสที่เราชอบกินกันก็เป็นการผสมกันของน้ำมันกับน้ำจากไข่แดง และน้ำส้มสายชูที่ไม่น่าจะรวมกันได้ เคล็ดลับก็คือ ไข่แดงค่ะ ในไข่แดงมีสารที่ชื่อว่าเลซิติน เลซิติน ซึ่งเป็นสารอิมัลซิไฟเออร์ตามธรรมชาติ มันจะทำหน้าที่เป็นกาวเชื่อมให้น้ำมันกับน้ำส้มสายชู มารวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันได้นั่นเอง ดังนั้นการจะทำให้สองสิ่งที่แตกต่างกันสุดขั้วอย่างน้ำกับน้ำมันมารวมกันได้นั้น เราก็แค่ต้องมีตัวกลางที่เข้าใจทั้งสองฝ่าย คอยเชื่อมโยงความสัมพันธ์ และเปลี่ยนให้มันเป็นเรื่องที่เข้ากันได้ค่ะ ที่แท้น้ำมันกับน้ำไม่ผสมกัน ก็เป็นเพราะความแตกต่างเรื่องขั้วของโมเลกุล และหลักการ Like Dissolves Like นี่เอง แต่เราก็มีตัวช่วยอย่างสารอิมัลซิไฟเออร์มาทำให้พวกมันอยู่ด้วยกันได้แล้วนะ ลองสังเกตน้ำสลัดที่บ้านดูสิคะ ว่ามันแยกชั้นกันแบบไหน หรือเวลาล้างจานคราวหน้า ลองนึกถึงเรื่องขั้วโมเลกุลดูนะ แล้วจะเข้าใจว่าทำไมสบู่ถึงจำเป็นขนาดนี้ แล้วคุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์ แยกกันอยู่ หรือรวมกันได้แบบไหน กับน้ำมันกับน้ำบ้าง มีเคล็ดลับอะไรดีๆในครัว เรื่องนี้บ้างไหม มาเล่าให้ฟังหน่อยในคอมเมนต์เลยนะ อยากฉลาดขึ้นวันละนิด กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในความรู้ง่ายๆตอนต่อไปค่ะ